อ่า นี่นะฮะ เราได้ทำการขโมยของสิ่งนี้มานะฮะ
นี่มันหัวทิ่มเปล่าวะ
อ๋อนี่ไง
นี่เรียกว่าอะไรวะ
ขนม
เชี่ย
ก็ถามเมื่อกี้ ไม่บอกว่ายี่ห้อหรืออะไร
ขนมขนมคนมีเวลา
อ่าอ่า
ขนมขนมทุกเวลา
อูไทม์นี่เหรอ All Time หรืออู ไทม์
All time all time A double L
อ๋อ กูอ่านว่าเอยูว่าอูไทม์มันแปลว่าอะไร
อูทำอูทำอูทำ
โอเค All Time ทุกเวลา
อ่าอ่า ทุกเวลา
โอเค
นี่นะ จริง ๆ เนี่ยไม่ต้องใช้เลยนะ เนี่ยไอเนี่ยไกลๆไม่ต้องใช้นะ
ใช่อ่ะแล้วมึงถือมาที่อะไรเฟี้ยงทิ้งไป
อ๋อเพ่งเพ่งเพ่งไปตัวแทน
อ่าอ่า
อันนี้นี่นี่นี่
ฮะอ๋อเขามีที่ให้ฉีกเลยเหรอผมมึงฉีกซะขนาดนั้น
ใช่ ก็จะฉีกไงเดี๋ยวก็กินหมดแล้วโอ้มันมีหลายๆห่อเลย
อุ้ยมันมันห่อเล็กๆหรอ
ไหนไหน ไหน
นี่นี่นี่ปังอะไรก็ไม่รู้ปังเสือเขาบอก
ไอ้ปังเสือนั่นแหละเขามีชื่อเสียงเรื่องขนมปัง
นี่ ไอ้นี่ไง ไอ้ชิปไอ้ชมห้าห้าห่อเล็กๆ
เอา ซองมห้าชิปม
เนี่ย
สองชิ้นแล้ว
อ่าสองทีแล้วนะ
สามชิ้นแล้ว
นี่โอริโอนะ
สี่ชิ้นแล้ว
นี่นะ
เฮ้ยหนุ่มปักสุดท้ายนี่หว่า
ห้าชิ้นแล้ว
นี่นะ
หกชิ้นแล้ว
เออ นี่นะ
เจ็ดชิ้นแล้ว
อ่า นี่นะสองอันเลยจะขอบ
แปดชิ้นแล้ว
โอ้โห อย่าเพิ่งจับ
เก้าชิ้น
นี่นะไทเกอร์
สิบสิบเอ็ด
อ่าปุ๊บ
สิบสองชิ้น
หมด
โอเคเดี๋ยวกู
อุ้ยอันนี้แปลก
นับแยกแยกแยกอ่ะท่านแยกเลยท่านแยกเลย
มาเรียงทีละตัวก่อน เลยสิบสองชิ้นใช่ไหม
แยกสิ
นี่กำลังแยกอยู่เนี่ย
อันนี้นี่เอาทั้งแยกจำแนกสีกับรส
มี โอเค ไทยสิบสองทั้งหมดสิบสองชิ้น
ไทเกอร์
ไทเกอร์ห้าอัน
อ่าไทเกอร์ห้าอัน
โอเค
แล้วก็ตามด้วยโอริโอสองนะฮะ
โอริโอสอง
อ่า ตามด้วยจาขอบ
ๆสอง
จะจะขอบรถอะไรวะ
จาขอบรส original
เออไอ้นอน
โอเค จะขอบสอง
นี่มันขนมปังเซอร์ไพรส์เนี่ย
โอเคแล้วนี้อันนี้คืออะไรเบวิต้าอะไรเนี่ย breakfast
ไงดูดิดูดิ
อ๋อ นี่มันเป็นขนมปังที่ราคาแพงที่สุดที่อยู่ในห่อนี้เลยครับท่าน
ไอ้นี่เหรอแทนของเบวิต้าเนี่ย
เนี่ยเบวิต้าเนี่ย breakfast ก็มันมีอยู่อันเดียวด้วยเนี่ย มันเป็นอะไรปังธัญพืชอะไรทุกอย่างเนี่ย
อ๋อ ก็ชิปมอทั้งหมดมีสิบสองชิ้น
ใช่ ซื้อไปทีเดียวคือแบบว่าได้ทุกรสทุกอารมณ์
โอเคเลย
นะ
ซื้อฝากไว้ญาติผู้ใหญ่ได้เลย
นะนะทำไมทำไมทำไมมีปัญหาผู้ฝากใครก็ได้อยู่ที่ใจของเรา
เออ
เข้าใจไหมฮะ
ดูกรรมการก่อน
ทำไมป้าแอบดูอะไร
เขาดูผลงานแอด
แอบดูอะไรไป
นี่เดี๋ยว นี่เขาจะรีวิวแทนป้าได้อีกหน่อยเขาก็จะไลฟ์แทนป้าแล้วนะป้า
ดีมากดีมาก
ไปไปไปป้าไปนั่งพักไป
ไล่ไล่
ให้ไปนั่งพักก่อนไหม
นี่มันไล่ป้าเลยเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยมีแอบตีด้วยโอเค
เอานี้นะตรงนี้นะ
ก็อ่า แค่นี้ก่อนนะ
มัน มันเจ็บตัวฟรีนะ
ถึงว่าจะฉีกกิน
ฮะอ่ะมันมันจะต่างอะไร นี่เราเห็นข้างในแล้ว
อันนี้มันคนละแบบกันไหมอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
มัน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 มีอยู่ในห่อเดียวกันที่จะบอกว่าห่อเนี้ย ซื้อไปแล้วอ่ะ
อลังการมาก
ใช่ คือซื้อไปแล้วนะคือซื้อไปฝากใครอ่ะ ก็คือมันตอบโจทย์ไงเขาอาจจะไม่กินทั้งหมด แต่คือว่าเนี่ยที่แน่ๆคือว่าเนี่ยได้ความหลากหลาย ไปฝากกลุ่มเด็กหรือกลุ่มผู้ใหญ่อย่างเงี้ย ก็จะมีคนที่ชอบกินไม่ชอบกิน
ไอไอ ไอตัวไทเกอร์เนี่ยมันมีสองรสชาติด้วยนะ อันนี้เป็น
ใช่
original อันนี้เป็นช็อกโกแลต
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
อืม
ไหนดูที่
อ่ะแกะลุงจะเอาไหนอ่ะ
ตอนนั้น
อันเนี้ยผมว่าจะแกะอันเนี้ยแบวิต้าเนี่ย
เอาเอาแกะดิแกะสิ
original อ่าไหนดูที่เบวิต้าเป็นยังไง
เอาจานหน่อยดิจาน ไอ้ลิน
โอ้โหดุจังนะ
อ่ะ
สั่งซื้อได้ที่ไหนครับ
สั่งซื้อได้ที่ไหน
เดี๋ยวแกะก่อน
ก็ที่เพจกล้องฟ้า hroyrang
อ่า นี่นะมัน
กล้องฟ้าค้าส่ง
อันนี้นะคือ
เดี๋ยวดูก่อน
เนี่ยเห็นไหมจะมีเม็ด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 นะ
อ๋อ เป็นธัญพืช
อ่า
ไหนลองชิม
อืมกรอบมีโอ๊ตด้วย
ไหนไหนป้า
มีโอ๊ตด้วย
เป็นไง
อืม มันมีข้าวโอ๊ตแล้วก็มีกรุบกรุบกรอบกรอบๆเลยนะนะ
เป็นขนมปังหวานที่กลมกล่อม
เรียกขนมปังหวาน
ไม่ใช่บางหวาน
แอดมึนอันเนี้ยครับเป็นขนมปังธัญพืชเออ
เป็นคุกกี้ธัญพืช อืม
อืม
มีธัญพืชเป็นเกล็ดเกล็ด
มันกลมกล่อมมากอะ
คือข้าวโอ๊ตอะใช่ไหม
อืม เอออร่อยอร่อย
อารมณ์เหมือนเราเคี้ยวข้าวโอ๊ตใช่ไหม
เนาะ
ใช่นี่แล้วมีข้าวโอ๊ตเป็นเม็ดๆอยู่ในในตัวมันเลยเนี่ย
อ่ะ
อ๋อ
อืม
ไหนๆก็ไหนๆละ
อร่อยอ่ะอันนี้อร่อยอ่ะ
อันนี้คือจาขอบ
อันนี้ อันนี้จาขอบ
ทุกคนอาจจะเคยเห็นแล้ว
ใช่แล้วก็อืมไอไอสูตรนี้จะเป็นสูตร original
original เค็มเค็มมันมัน
ก็
อืม
อันนี้อันอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินหวานอย่างยิ่ง เพราะว่ามันจะไม่มีความหวานเลย
อ๋ออันนี้หลากหลายเนี่ย
หลังจากที่ว่าเอาให้ผู้ใหญ่กินแต่แบบเนี่ยเราก็เหลือเอามีของไปฝากเด็กด้วย
แบบ
นะของหวานๆเนี่ย
อ๋อ ถุงเดียวนี่ครบทุกอย่างเลย
ใช่เอา
โอเค
เด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้ได้ครบหมดเลย
อ่ะ บายก่อนป้า
เนาะเอาป้าเหรอ
ซื้อได้ที่ไหน ซื้อได้ที่ไหน
ต้องฟ้าค้าส่ง
กองฟ้าค้าส่ง โอเค เขามาซื้อสั่งซื้อในเพจได้เลยใช่ไหม
bye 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 เข้าเข้ามาซื้อมาดูไลฟ์สดได้ เข้าซื้อในเพจก็ได้
อ๋อไลฟ์ไลฟ์สดทุกวัน
จันทร์พุธศุกร์
เวลา
ห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มอืม
ถึงสองทุ่มอ๋อจะอาจจะมีเวลาอื่นเพิ่ม
เดี๋ยวก็ค่อยว่ากัน
โอเค
เดี๋ยวดูก่อนว่าป้าหายเจ็บคอยัง
หรือหรือถ้าใครอยากได้ของด่วนๆไม่ต้องรอไลฟ์ก็ได้นะ เข้ามาดูใน sales page inbox เข้ามาเลย
ได้
โอเค
เข้ามาในเพจ inbox ได้ค่ะ
โอเค
โอเค บ๊ายบาย.